สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามตัวเลขความฝันกับคุณแม่จอยเนาะค่ะเนาะคุณแม่จอยเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะเมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่ามีผู้เฒ่าหัวงอกมายืนอยู่หน้าบ้านเพิ่นเนาะค่ะฮ้องบอกเลขเพิ่น3โตค่ะแล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวหนิงก็บ่พลาดค่ะ สาวหนิงสิพาท่านผู้ชมไป รับชมรับฟังความฝันของแม่จอยพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะเนาะตอนนี้แม่จอยเพิ่นก็ได้นั่งท่าอยู่ยังบ้านของเพิ่นแล้วค่ะ เพื่อที่เว้าความฝันให้กับท่านผู้ชมได้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะไปค่ะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ กับสาวหนิงค่ะ
กับสวัสดีครับคุณแม่จอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแม่จอยสวัสดี
สวัสดีครับคุณแม่จอยครับ
สวัสดีค่ะแม่จอย
ค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ
ครับผมแม่จอยเพิ่นฝันดีครับ
เออฝัน
มีแนวทางดีๆ
เออ
ฝันแนวไหนครับคุณแม่เว้าสู่ FC ฟังหนะครับ
โอ้ยฝันว่าอันจักแม่นอีหยังมาฮ้องบอกว่า เลขออกก็เด้อว่าซั่น
เป็นผู้ใดครับ
286คือสิแม่นเจ้าที่ก็ไปจัก
อัน ครับ
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าหัวงอๆเขี้ยวหมากมานะในฝันนั่น
ครับ ครับ
เพิ่นก็ฮ้องบอกว่า อยากได้ก็ซื้อเอาเด้อ286ว่าซั่น
ครับ
ว่าจังซี่ล่ะก็เลย สะเดิดตื่นขึ้นมานะมีหยังคือเว้าจังซี่ว่าแปลก
ฝันสั้นๆซ้ำนี่
ๆแม่นก็
เลขสองตัวเพิ่นบอกบ่หึ
ฝันว่าฮักเขียดหาโอ้ยฝันว่าไปหาเห็ดหาหน่อไม้นี่ละเพราะว่ายาย ไปหาหน่อไม้หาหยังดูเนาะ
ไปหาหน่อไม้มาเนาะ
เออ ไปหาหน่อไม้หาหยัง
อืม ครับ
หรือเพิ่นมาบอกบ่ว่า
เพิ่นสินำมาก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
เออ หรือสิเป็นอัน286บ่หรือสิเป็นจั่งใดหรือสิเป็น
อืม ผมยิน
98มันก็เป็นตัวเดียวกันเนาะ
ครับมันก็เป็นตัวเดียวกัน
แม่น
เป็นผู้เฒ่าผู้ชายคือผู้หญิงครับมาฮ้องบอกนี่
มียิ่ง
เป็นผู้หญิง
มียิ่ง เจ้าที่บ่ยายก็ว่า
อืม เขี่ยวหมากมาเลย
แม่นเกี่ยวมาคนโบราณนั่นละคนโบราณโลด
โอ้ มาอันนั้นครับผมว่าหยังครับ
คนโบราณ
อัน เลขล่างสองตัวเพิ่นบอกบ่ครับ
บอก
ตัวไหนครับ
ล่างก็59นั่นละ59
59
59หรือสิเป็น65ก็ได้เนาะ
อืม
ค่ะเลขเก้าก็เลข
หรือมันออกลูก
เก้าก็เลขหกมาตัวเดียวกันค่ะ
เออมันตัวเดียวกันเนาะ
อืมครับ
ที่เป็น65 56
ผมยินชัดเจนเลย
59แม่นได้ยิน
ครับ
ซื้อเอาบ่ซั่น ก็มักไปหาเห็ดหาหน่อไม้จั่งซี้ล่ะตามประสายาย
อืมได้หลายบ่ล่ะครับคุณแม่ผมมาทานานเติบก็ได้หลายอยู่เนาะ
โอ้ยได้หลายเติบอยู่
นี่ๆๆครับ FC ให้เบิ่งให้คุณแม่เพิ่นถือให้เบิ่งนะ
นี่ดิหน่อไม้ก็ได้ยายก็ไปหา
ครับผม
มาเฮ็ดหน่อไม้ถุง
ป๊าด
พี่น้องไปมาก็พอได้เอาฝาก
อืมเต็มถุงเลยเนาะ
ขายแหน่เออ
ครับผม
นี่ล่ะหน่อไม้ก็ได้ปอกมาเรีย
สอบบักใหญ่เลย
บร้อย
หยิบขึ้นมาเบิ่งให้ FC เพิ่นเบิ่งหน่อยคุณแม่
นี่หน่อไม้
อืมครับผมงามๆครับ
นี่เออไป
หน่อใหญ่งามดีเนาะค่ะเนาะ
หาหน่อไม้ เออหน่อไม้ป่า
เฮ็ดหน่อไม้ส้มแกงเนาะคุณแม่
แม่น เฮ็ดหน่อไม้ถุงหน่อไม้ส้มไปซั้นแหล้ว
ครับ
ไว้ฝากลูกฝากหลานซั้นติ
เพิ่นมาดึงขาหรือยางไม่เห็นเลยครับนี่
ย่างมาตะโกนอยู่หน้าบ้านนี่ละ
อืมฮ้องบอกเลย
ย่างมา ฮ้องบอกว่า ซื้อเอาเด้อว่าซั่นคันอยากได้ว่าซั่นหรือไปนำโพนนำหยังบ่หรือเพิ่นมาบอกบ่เพิ่นอีโตนก็กอกแก่ๆ
ฮ้องบอกเลย ครับ อืม
ผู้เฒ่าเนาะบ่มีรายได้ก็ไปซั้นติ
ค่ะ ค่ะ
หาหน่อไม้หาเห็ดเนาะ
จ้า
ครับหน้าเห็ดหน้าหน่อไม้ครับ FC
เออเข้าป่าเข้าดงนำหมู่นี่ละ
ครับผมโอ
ไป เรื่อยๆติ
้ครับผม
ถึงว่า
ขอให้คุณแม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
อัน
จ้า
พอสิได้
คุณแม่นั่นไปหาแล้วตกแลงมาก็ฝันบ่คะ
มีเงินมีทอง
แม่นตกแลงมาก็ฝันหรือเพิ่นมาบอกบ่ว่า เพิ่นที่โตนบอกเพิ่นมาไปหาหน่อไม้ไปหาเห็ด
อืม
ตามประสาหรือสิเจ้าที่เจ้าทางนำหมู่
ค่ะ
นั่นล่ะครับเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนั่นล่ะครับมาบอกครับเลข3ตัวบน2ตัวล่างกับแม่จอยเนาะครับ
นี่บ่ ว่า เออ
FC เนาะผู้เฒ่าหัวงอกเขี้ยวหมากมาหา
แม่น
ครับ คุณแม่เพิ่นก็ฝันสั้นๆซ้ำนี่ครับเพื่อบ่เป็นการให้สับสนก็คือ
จ้า เออ
ทำนี่เนาะครับคุณแม่เนาะ
จะเอาแต่เนื้อๆมันนี่ล่ะ
เอาเนื้อๆเลยเนาะครับครับขอบคุณแม่จอยได้หลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> จ้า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 
ค่
ขอบคุณ
สวัสดีจ้
ะขอบ
ค่ะแม่จอย
าสวัสดีจ้า
คุณค่ะแม่จอยค่ะ
ขอบคุณ
จ้า
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของแม่จอยเนาะค่ะเนาะ เลข3ตัวค่ะ286 286เลข2ตัวค่ะ59 59งวดวันที่1กันยายน2566ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมไปตัดเอาเด้อค่ะเด้อ59ก็เป็น56ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม6กับ9ก็ตัวเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ